เหล่าแฟนๆนินจา มีร้องเฮลั่นแน่ๆ เพราะทางเกม Naruto Slugfest ประกาศเตรียมจะเปิดให้บริการแล้ว เกมนี้จะเป็นเกมยังไง และจะเปิดให้บริการเมื่อไหร่ ไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับเกม Naruto Slugfest นั้น เป็นเกมที่สร้างขึ้นจากอนิเมะสุดโด่งดังอย่างนินจาจอมคาถานารูโตะ โดยเกมนี้ได้รับลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการ ซึ่งทำให้ภายในเกมจะมีการสอดแทรกเนื้อหา และเรื่องราวของอนิเมะในช่วง NarutoShippuden เข้ามาด้วย โดยตัวเกมนั้นจะเป็นแนว ทรี ดี Open World Action MMORPG ที่เคลื่อนไหวและปรับมุมกล้องได้อย่างอิสระ มีระบบกลางวัน กลางคืน และสภาพภูมิอากาศ ตัวเกมจะเปิดให้ผู้เล่นได้เข้าไปสัมผัสกับโลกของเหล่านินจา ออกทำภารกิจร่วมกับคู่หู และนอกจากนี้ยังมีนินจาสายต่างๆทั้ง สี่ สายให้ได้เลือกสรรกัน ไม่ว่าจะเป็น Berserker เกอิชา Assassin และ Archer หลังจากที่รอคอยกันมานาน ในที่สุดตอนนี้ก็ได้มีการออกประกาศผ่านทางหน้าเพจหลักของเกมแล้วว่า ตัวเกมนั้นมีกำหนดการจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่จะถึงนี้ โดยจะเปิดให้บริการทั้งบน Android และ iOS ด้วยกัน ซึ่งในตอนนี้ตัวเกมก็ได้เปิดให้สามารถเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้ว ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนกันได้เลย